มาย่อหน้านี้นะครับ Evaporative condenser เนี่ย มีความต้านทานการไหลของอากาศเนี่ยมากกว่า cooling tower ก็แง่เนาะ เพราะว่า cooling tower นี่มันมีแต่น้ำสเปรย์ลงมาเป่าลมสวนขึ้นไปอาจจะมีฟินหรือ packing เนี่ยอยู่บ้างแต่ว่ามันไม่ได้มีระบบท่อ น้ำยาของก็คือไม่ได้มีท่อคอนเขาเรียกอะไร ไม่ได้มีท่อคอยล์ร้อนหรือคอนเดนเซอร์ทั้งชุดมาขวางอยู่ใน cooling tower นะครับเพราะฉะนั้น ก็แง่แหละที่ความต้านทานการไหลมันจะต้องสูงกว่า cooling tower นะครับ นะเขาก็บอกว่าพอความต้านทานมันสูงเขาก็นิยมใช้ centrifugal fan นะครับมากกว่าเนาะ เขาบอกว่ามัน gang together นะครับก็จะได้อัตราการไหลที่ต้องการนะครับ นะ โดยที่ เรียกว่าไม่มีขนาดที่เหมาะสมก็คือแปลกลับกันนะมันปฏิเสธสองปฏิเสธอ่ะ ก็จะได้ขนาดที่เหมาะสมนะ แก๊งตัวนี้คือคำว่าแก๊งนะครับแก๊งแก๊งสเตอร์แก๊งก็คือ เหมือนรวมกลุ่มกันนะครับเขาบอกว่าเนี่ยรวมกลุ่มกันนะ ก็คือเนี่ย ใช้ centrifugal fan หลายๆตัวเนี่ย รวมแก๊งกันนะครับแล้วก็จะได้อัด flow ของอากาศให้มันมากเพียงพอนะครับ บอกว่าการ จัดวางเครื่องจักรแบบนี้เนี่ยมันเงียบกว่านะครับ เงียบกว่าการใช้ axial fan ก็คือ centrifugal รวมๆกันหลายๆตัวเนี่ย ทำงานเงียบกว่า axial fan axial fan ก็คือพัดลมตามแนวแกนธรรมดาครับที่เราเห็นนะ แล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้แบบ force draft fan ก็คือเป่าอัดเข้าไป นะอันนี้ตรงข้ามกับ อะไรอะ draw fan ก็ draw fan คือใช้ดูดใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็น force draft ก็คือ เป่าอัดเข้าไปนะครับ